มียูทูบเบอร์ชาวอินเดียคนหนึ่งเขาก็ขอออกมาพูดนะ หลังจากที่เขาได้เห็นคลิปที่เหมือนกับเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียไปนอนเกลื่อนกลาดทิ้งขยะทำขวดแตกนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันแถวหาดพัทยา ซึ่งในตอนนั้นนะก็ดูเหมือนว่าไม่รู้เป็นคนอินเดียจริงหรือเปล่าอาจจะเป็นแนวต่างด้าว รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ทีนี้บางข่าวก็บอกว่าไม่ใช่ชาวอินเดียนะ จริงๆแล้วน่ะเป็นชาวโรฮิงญาเป็นแนวต่างด้าวแบบนั้นล่ะก็มาเกลื่อนกลาดกันแบบนี้ ทีนี้ก็เลยมียูทูบเบอร์ชาวอินเดียคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้ละว่าเป็นชาวอินเดียจริงหรือเปล่าแต่เขาก็อยากจะพูดถึงพฤติกรรมเหล่านี้ไว้ก่อน เขาก็ค่อนข้างจะเสียใจอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าก็ไม่อยากจะกล่าวโทษชาวอินเดียที่อยู่ในคลิปหรอกไม่รู้ด้วยว่าเป็นชาวอินเดียจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันโหดร้ายนะเกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าตกใจของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียในพัทยาที่ประเทศไทย พอเห็นอะไรแบบนี้ฉันก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยได้ แต่ว่าการที่เห็นมีทิ้งขยะมีการต่อสู้อะไรต่างๆในที่สาธารณะ ไปจนถึงเรื่องเยอะแยะที่ไม่เคารพวัฒนธรรมของไทย สิ่งที่ฉันเห็นในสายตาของฉันน่ะมันทำลายความภาคภูมิใจของฉันที่มีต่อวิถีชาวอินเดียของเราในต่างประเทศ เขาบอกว่าที่จริงอ่ะถ้าเกิดเราไปท่องเที่ยวในประเทศไทยอ่ะเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่จะไม่มีปัญหาอะไรกับพวกเขาหมายถึงคนไทยอะนะ ฉันไม่สนใจว่าพวกเขาจะนอนอยู่ตรงนั้นมีผ้าปูที่นอนอะไรก็แล้วแต่ จะดื่มเบียร์กินขนมไม่สำคัญหรอกแม้ว่าคุณกำลังเต้นรำแต่ถ้าเกิดคุณกำลังทิ้งขยะตรงนั้นน่ะ คุณทุบขวดแก้วให้แตกเป็นชิ้นๆตรงนั้นวางเอาไว้พร้อมกับพลาสติกทั้งหมดที่คุณทิ้ง พวกคุณต้องหยุดมันทั้งสิ้น เราคิดดูสิถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเที่ยวตรงไหนแล้วเราอยากจะนั่งเพลินๆแต่ก็เห็นว่ามีขยะ เศษแก้วแตกคนนอนเกลื่อนกลาดคนที่มาเที่ยวที่นั่นเขาจะรู้สึกอย่างไรมันไม่ปลอดภัยด้วยแต่ฉันก็อยากจะชี้แจงว่าคนสัญชาติเอเชียใต้ก็ทำอย่างนี้หลายคนเช่นกันจากหลายๆที่คนจากทุกทวีปก็ต้องมีบางคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้แต่บางทีแล้วพวกเขาอาจจะดูเหมือนคนอินเดีย ซึ่งนั่นก็เป็นความจริงที่เราไม่สามารถจะโทษใครได้เลยเพราะพฤติกรรมพวกเราตอนอยู่ในประเทศก็ดูจะเป็นแบบนั้นจริงๆพวกเราควรจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วคุณเคยเห็นวิดีโอนี้ไหมเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะประหยัดเงินด้วยการหลีกเลี่ยงการไปนอนในผับในโรงแรม พวกเขาไปหยิบของกินและสบู่จากเซเว่นมาแล้วก็มาปูที่นอนกันบางจุดและจุดที่เลือกกันเป็นส่วนมากก็มักจะเป็นหน้าชายหาด พวกคุณคิดว่ามันจะทำให้พวกคุณประหยัดเงิน มันอาจจะดูเป็นการท่องเที่ยวเชิงประหยัดอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกชื่นชมคุณแต่ฉันขอบอกเลยว่ามันเป็นการกระทำที่โง่เขลา นี่มันไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบประหยัดนี่คือสิ่งอื่นที่มันดูค่อนข้างจะเลวร้ายย่ำแย่ เคยมีครั้งหนึ่งมีคนไปฉี่ที่หน้าห้าง ห้างแห่งนั้นเป็นห้างสิงคโปร์ คนที่ฉี่ก็เป็นสิงคโปร์ แต่ในสื่อกลับตีพิมพ์ว่าเป็นคนอินเดีย นั่นเป็นเพราะอะไรพวกเราก็ควรจะรู้ตัวได้แล้ว พฤติกรรมของพวกเรามันเป็นแบบนี้ในสายตาชาวโลก ในสายตาของนักท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นสถานที่ถือว่าปลอดภัยมาก แต่หลังจากที่มีชาวอินเดียเข้าไป มันก็ดูเป็นสถานที่อาจจะไม่ปลอดภัยมากก็เป็นได้ เราจะสังเกตได้เลยชาวอินเดียเราเนี่ยไม่ว่าจะนั่งเครื่องบินไปที่ไหนก็ตาม เมื่อไปถึงสนามบินเราจะแต่งชุดอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าวัฒนธรรมของที่นั่นจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อได้เจาะลึกถึงบุคคลเหล่านั้นจริงๆแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่ชาวอินเดียแต่เป็นชาวปากีสถาน ชาวปากีสถานมีลักษณะคล้ายกับชาวอินเดียอย่างมาก ดังนั้นหลายๆคนในประเทศหลายๆประเทศจึงเข้าใจผิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำน่ะเป็นสิ่งที่ชาวอินเดียทำ และดูเหมือนว่าปัญหานี้ก็จะแก้ยากมากเหลือเกิน อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดนะ ทีนี้มาทางด้านความเห็นครับ คนแรกก็ดูเหมือนจะพูดถึงชาวปากีสถานนะบอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำในประเทศไทยนะเขาก็ทำแบบเดียวกันเลยในบาหลี อีกคนก็พูดถึงชาวอินเดียครับ ก็เป็นคนอินเดียเขาบอกว่าฉันเคยอาศัยอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์ เคยเดินทางไปมากกว่า 40 ประเทศนะ ฉันลืมไปเลยว่าเคยถูกพี่น้องของเราเนี่ยทำให้ขายหน้ามาแล้วกี่ครั้งที่เป็นชาวอินเดียด้วยกัน ไม่เข้าใจสำนึกของพลเมืองเลย ดูไม่มีความเหมาะสม ไม่เคยเคารพคนในท้องถิ่นและวัฒนธรรมท้องถิ่น ไม่แปลกใจเลยที่โลกจะเกลียดเรา คนต่อมาเขาบอกว่าฉันเป็นคนมาเลเซียมาจากมาเลเซีย อาศัยอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะ แต่ว่าบ้านเกิดของฉันอยู่ที่คาบสมุทรทางเหนือของมาเลเซีย ติดชายแดนไทย ดังนั้นฉันจึงเดินทางไปยังทางใต้ของประเทศไทยเสมอ เช่น ภูเก็ตกระบี่หาดใหญ่อันเนี้ยเป็นต้น แต่เรื่องตลกก็คือ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเด็กส่วนใหญ่ในท้องถนนของประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นคนผิวขาวผสมกับไทย ตอนนี้เด็กหลายคนหน้ากลับกลายดูเหมือนเป็นคนอินเดียผสมกับไทยไปแล้ว บางทีในอนาคตอีกไม่นานนี้เราอาจจะได้เห็นดาราคนดังในประเทศไทยมีหน้าตาที่ออกประมาณนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงขายบริการในพัทยาในอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ความเห็นต่อมาก็บอกกับชาวอินเดียว่าขอร้องละขอร้องเราขอคุกเข่าขอร้องเลย อย่ามาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าพื้นที่ของเรามันเต็มแล้ว ผู้หญิงก็มีไม่มากพอที่จะบริการคุณ ไปที่ละตินอเมริกาสิ ผู้หญิงที่นั่นชอบแบบคุณนะ ขอบคุณมาก คนต่อมาบอกว่าย้อนไปเมื่อสมัยปี 2016 ชายหาดพัทยามักจะว่างเปล่าในช่วงเวลากลางคืน พวกเราสามารถเดินเล่นได้อย่างเต็มที่เลย แต่พอไปอีกครั้งในปี 2019 ฉันเห็นจำนวนชาวอินเดียเพิ่มมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ฉันเห็นแล้วว่าน่าจะเป็นชาวอินเดียใต้นะ ชายหาดก็ยังคงว่างเปล่าในเวลากลางคืนก็ยังดีอยู่ แต่ฉันสังเกตได้เลยว่าคนในท้องถิ่นโดยเฉพาะผู้หญิงน่ะจะไม่ชอบชาวอินเดีย พวกเราควรจะเรียนรู้ที่จะเคารพวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของผู้อื่น ความเห็นต่อมาเขาบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปกติเลย เมื่อคนเหล่านี้ไม่เคารพความสะอาดของประเทศตัวเอง แล้วพวกเขาจะเคารพความสะอาดของประเทศอื่นได้อย่างไร คนต่อมาเขาบอกว่าน่าเสียดายนะ ที่สิ่งนี้มันอาจจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาก ยกเว้นแต่ว่าชาวอินเดียจะได้เห็นคลิปวิดีโอต่างๆ ที่พวกเขาทำในประเทศไทยด้วยตัวเอง อยากจะให้มีคลิปวิดีโอเหล่านี้เผยแพร่ไปทั่วอินเดียให้เยอะๆ พวกเขาจะได้รู้ว่าพวกเขาตอนนี้อาศัยอยู่ในโลกที่ไร้จุดหมาย และไม่เข้าใจคำว่าโลกส่วนใหญ่เป็นอย่างไร โลกส่วนใหญ่ไม่ได้ทำตัวแบบนี้ ทั้งในเรื่องสุขอนามัยและจิตสำนึกของพลเมือง คนต่อมาเขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะ ฉันไปเที่ยวภูเก็ตกับภรรยาและลูกสาว เราน่ะก็ไปทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารอินเดีย มีเด็กหนุ่มอินเดีย 3 คนเดินเข้ามาทานอาหารกลางวันแล้วก็ตะโกนว่า MC BK พวกเขารู้ดีว่ามีครอบครัวชาวอินเดียนั่งอยู่ที่โต๊ะถัดไปนะ ยูทูบเบอร์หลายคนก็มีส่วนรับผิดชอบเช่นกันที่ทำให้พวกเขามองประเทศไทยในแง่ลบ พวกเขามาที่ประเทศไทยโดยคิดว่าประเทศไทยทั้งประเทศเป็นซ่องโสเภณี และพวกเขาทำทุกอย่างที่อยากทำ คนต่อมาก็บอกว่าฉันน่ะเคยไปเมืองไทยมาหลายครั้งแล้ว และคนของเราก็ทำแบบที่คุณบอกเลย พวกเขาไม่เคารพพวกเราไม่เคารพคนในประเทศ คนต่อมาก็บอกว่าคุณพูดได้ถูกต้อง คุณค่าของคนอินเดียนะกำลังลดลงอย่างมาก ฉันน่ะเดินทางไปทำธุรกิจแล้วก็ท่องเที่ยวมาแล้วประมาณ 29 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปพัทยาเมื่อ 8 วันก่อนนะฉันมีประสบการณ์ที่แย่มากเลย ผู้คนในประเทศไทยที่นั่นนะไม่ตอบสนองต่อคนอินเดีย ฉันอยากจะบอกผ่านคุณว่าใครก็ตามไปที่ไหนก็ไม่ควรทำให้ชื่อเสียงของคนอินเดียเสียหาย คุณทำความเสียหายแค่ 10 คน แต่ว่า 1,000 คนน่ะต้องรับโทษสำหรับเรื่องนี้ อันนี้ก็คือบางความเห็นจากหลายๆความเห็นนะครับ ทั้งชาวอินเดียและชาวต่างชาติ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นชาวอินเดียนะ เห็นไหมว่าเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ รู้สึกแย่กันมากขนาดไหนที่เห็นชาวอินเดียไปทำอะไรในประเทศไทยที่มันดูไม่เคารพวัฒนธรรมไทย ก็สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ